สวัสดีครับ ผมช่างเป้จาก Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องนะครับที่ทำการอัปเกรด ให้ลูกค้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MacBook Air A1466 นะครับ โมเดล A1466 ปี 2013 นะครับ ตัวปีนี้นะครับก็ แรมที่ลูกค้าได้มาเนี่ยจะเป็นแรมแค่4 กิกเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการให้เครื่องมันเร็วขึ้นนะครับผม ก็เลยส่งให้มาทำการซ่อม นะครับทำการอัปเกรดให้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการอัปเกรดไปทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของตัวแรมนะครับ ปี 2013 นะครับ ก็สามารถอัพแรมได้สูงสุดอยู่ที่8 GB นะครับ ปี 2013 นะครับ ก็สามารถอัพได้ถึง8 GB เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพถึง8 GB แล้วนะครับ การอัปเกรดเนี่ยก็จะอัพผ่านตัว เมนบอร์ดนะครับ เป็นการยกตัวเม็ดแรมเนี่ยออกมานะครับ ของเก่าเนี่ยออกมา แล้วก็ใส่แรมที่เป็นแรม8 กิกเนี่ยเข้าไปใหม่ นะครับ ไม่ได้เป็นแบบถอดเปลี่ยนเหมือนของ notebook หรือว่าของ PC นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีซ็อกเก็ต ถอดเสียบได้นะครับ จะเป็นแบบเม็ดแรมฝังอยู่ตรงเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ผมก็ทำการอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะอัปเกรดในเรื่องของตัว storage ด้วยนะครับ storage ของเดิมเนี่ยมาอยู่ที่ 128 กิกนะครับ ตอนนี้ผม อัพให้เป็นอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว 256 กิกนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะ ใช้ทั้ง 2 ระบบนะครับ ทั้งระบบตัว OS X เองนะครับ แล้วก็ทั้งระบบตัว Bootcamp นะครับ หรือว่าตัว Windows นั่นเองนะครับ128 กิกนะครับ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าแค่ System ก็กินไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ ก็เลย อัปเกรดนะครับ เป็นตัว 256 เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะแบ่ง ระบบปฏิบัติการนะครับ ทั้งสองระบบในอย่างละครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็แบ่ง ตัว macOS เนี่ยไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ 120 กิกนะครับ แล้วก็ Bootcamp นะครับ แบ่งอีก 120 กิกนะครับ อันนี้ก็ เหลือพื้นที่นะครับ อีก ไดละ 100 กิก เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า System ใช้ไปประมาณ 20 กิกถึง 30 กิกนะครับ หลักๆก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับปี 2013 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปี 2015 นะครับ ถึง 2017 นะครับ รุ่นนี้สามารถอัปเกรดแรมได้ถึง8 กิกด้วยกันนะครับ ได้สูงสุดถึง 16 กิกนะครับผมสำหรับตัวปี 15 ถึงปี 17 นะครับ แต่ว่าปี 13 ปี 14 นะครับ จะ ได้อยู่ประมาณ8 กิกนะครับ เท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาดูนะครับว่า ตัวแรมของเราเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานไหมเวลาเราเปิดหลายๆโปรแกรมนะครับ หรือว่าเปิดโคมเปิด Safari หลายๆแท็บเนี่ย แรม มีการ overheat นะครับ หรือว่า มีการกินสเปคไปมากน้อย แค่ไหนนะครับ เรามาดูใน โปรแกรมตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ในฝั่ง Mac เลยนะครับ ก็จะอยู่ในหน้า เมนูนะครับ แล้วก็ ในเมนู Other นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ Activity Monitor นะครับ กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราสามารถดูในเรื่องของตัว การประมวลผลตัว CPU นะครับ Memory นะครับ Energy Disk แล้วก็ Network นะครับ
อะไรวะ คือมันก็เล่นเอง
ทีนี้เรามาดูในหัวข้อของตัว Memory นะครับ Memory เนี่ยก็จะมีให้เราดูนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ว่า มีอะไรใช้ไปเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ แรม ที่มีอยู่ในเครื่องเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด8 GB ด้วยกันนะครับ แล้วก็ Memory Use Memory ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 2.6 นะครับ แล้วก็ Cache File นะครับ อยู่ประมาณ 1.6 นะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ 2-3 กิกนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 5 กิกนะครับ ให้เราสามารถเปิด โปรแกรมหรือเปิดแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับ แต่ถ้าเพิ่มไป 16 กิกนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่เพียงพอ มากๆเลยนะครับ เวลา render งานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ มีแรมเพียงพอนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็อัปเกรดไปทั้งหมด 2 อย่างนะครับ ทั้งแรมแล้วก็ storage นะครับ SSD นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่อยากจะอัปเกรดเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MacBook รุ่น MacBook Air MacBook Pro นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามราคาได้นะครับ ราคาก็จะ มีแอดมินคอยตอบให้นะครับผมอยู่ ทาง Line นะครับ Line ก็จะอยู่บนหน้าเว็บไซต์นะครับผมจะมี ID Line อยู่นะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะครับผม สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ